ไม่เอางี้มึงจะเอาจีวรไปเผาศพใครวะ
ก็ถามเผื่อเพื่อนมีอยากรู้
เผาศพ
ไม่มีจะได้ไงทอดไปให้ทอดผ้าไตรเนี่ย
ไป
เออนี่
ใช่ครับคือ
เอาเดี๋ยวดิ นี่ไงใช่ครับพ่อ
ครับพ่อมึงอะ
กินโลน
โลนพ่อ
โลนพ่อมึงไอ้สัส เสือกเฮียอะไร
คิ้วแม่งเลย
ควยอะไรสัตว์ควยอะไรควยอะไรเป็นควยอะไร
ก็
ต้องเป็นควยอะไร
ไอ้คนละคนคนละคน
ควยอะไรสัตว์
คนละคน
ไอ้เหี้ยได้เพื่อน
ยอดเพื่อน
เราไม่ทำนายหรอกนะ
ทักทายไม่ได้เลยไม่
แล้วผมก็วันนี้นะครับ คือผมกลับมาแล้วนะออลลี่นะ กลับแล้วก็กลับมาเพื่อนผมนะครับหวันมินาโน่นะครับผมก็คือผมไม่สบายนะครับ คือแบบจะใกล้ตายอะไอ้เหี้ยวันนี้ก็กลับมาทวงบัลลังก์ FiveM นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวโปรแกรมใหม่ก็คือ internal Admin อะเป็นโปรแกรมแบบ admin เลยดูดิ
มี admin กับ
import
บอทอะ
คือรวมมาเลยอะ แล้วก็นี่เป็นมองนะครับมองโปรมอง
ต้องเปิดอันแรกก่อนนะเว้ยจะติดอ่ะ
ใช่ครับถ้าจะใช้ก็ต้องเปิดอันนี้ก่อนนะครับแล้วก็มาติ๊กนะครับ
ปิดที่อะไรเปิด
ติ๊กติ๊กเคลียร์นะ
อ๋อติ๊ก
อ่ะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะเดี๋ยวผมมาส่วนเรื่อง skin ก่อนแล้วกันนะครับ คือตอนนั้นผมยังไม่ได้แต่งตัวใช่ปะ คือแม่งเป็นไรโลนอยู่ใช่ปะ แต่ผมจะแต่งตรงนี้ให้ดูทุกคนดูเลยนะครับ แต่งได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมไปที่ไอ้ที่นี่มันชื่ออะไรวะ ก๊อปตัวแม่งก่อน นี่ครับสามารถก๊อปตัวได้นะครับ นี่นะเป็น internal นะครับผม เขียวแม่งมาก่อน
เห็นใครใส่สูท ดาราก็ไปใส่แม่งเลยฮะ
จริง อันไหนเป็นทีเชิ้ต
ทีเชิ้ต
อันนี้15ป่ะวะ
ได้ครับ
โอ้ยเหี้ย เอาใหม่ ควรแม่งอยู่ไกลเกินไปฮะ แล้วกด reset นะถ้าเลขไม่ตรงอ่ะ
ดี
เราหาสูตร
ตัดคลิปปะฮะ
ไม่กูจำเลขสูตรได้เว้ย
สูตรของใคร
winterfell
โอ้สูตรหรือฮูดไอ้ควายอันนี้อยู่ไม่
นั่นแหละ
แบ็คกว่า
คนอื่นก็เห็นครับ ที่เราใส่นะคนอื่นเห็นครับ
ไม่ใช่เห็นแค่เรานะ
ก็คือเห็นแม่งหมดนะครับ
ประมาณนี้
โอเคสมมุติว่าเราจะแบบ save ชุดนี้ไว้ใช้ต่อไปอ่ะคือไม่อยากมานั่งเปลี่ยนอ่ะ ทำไงใช่ไหมครับ ก็ กด save นะครับ โอเค นี่นะครับ เว็บ
แกมนี้เอ้ยเว็บนี้เออ
พิน อะไรวะ บิดเพนเฮีย <laughs> อ่านไม่ออกอะเออ
บิดเนี่ย เออ
แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ
ชื่อแล้วแต่ละ
เธอผม
วินแบ็ก
โอเคแล้วก็รอมัน แล้วก็มากดนี้นะครับ
เนี่ยไม่ได้
ปึ๊บคัดลอกนี้มา ใส่นี่
หรือจะวางใน GitHub ก็ได้นะใครเป็นก็ไปวางใน GitHub
ใช่ครับ แล้วก็กด import นี่
เออ
นะเลขมันก็จะมาให้ประมาณนี้นะครับ
เลขก็
เดี๋ยวเลขไม่ เห็นไหมเลขมันก็จะมาให้นะครับ โอเค เราไปส่วนตรงไหนดีวะวัน นี้ก็จะเป็น weapon นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสกพวก มีดพวกอะไรพวกปืนอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ นี่ น้ำมันน้ำมันเนี่ย
มีใบพัดในตัวนะเออ ใครจะไปเรียนก็เสก RPG ไปยิงได้เลยนะครับ
จริงครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบเปลี่ยนพวกตัวนะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้ดูนะครับ แล้วก็ นี้เป็น bypass safe zone นะครับ คือมันต่อยไม่ได้นะ นี่ก็ ทำได้หมดอะ นี่ก็ทำได้หมดนะครับ อันนี้ หายตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหายตัวคนอื่นมองไม่เห็นเลยนะครับ คนอื่นมองไม่เห็นเลยกูจัดแม่งก่อน มี sniper วะ เอาไอ้เหี้ยพอกูจะยิงแม่งหายสัตว์
ศูนย์ สวยยิงพวกเหี้ยนี่
ยิงไอ้เหี้ยนี่ก็ได้ เนี่ยตายฮะอีสัตว์
นี่ไงตาย
เออก็
เออเอาเป็นว่าประมาณนี้แหละ
มานี้นะครับก็เดือนให้เต็มผมอะ แล้วก็มีอะไรวะ นี่ก็เป็น God Mode น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ
อย่าเปิดสองอันพร้อมกันนะไอ้เนี่ยไอ้นั่นอะมันจะเออ
ไอ้เหี้ยนะอันนี้น่านี่ครับใช้ได้
นี่ไง กดชิปนะ ไม่มึงต้องหันหน้าจอไปขึ้นฟ้าก่อนทีนึงเว้ย
ครับผมรู้ครับพี่ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เสกปืนไปยิงแม่งได้นะครับ ปิดนะครับ แล้วก็มีเหี้ยอะไรวะ super run นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ
วิ่งไว
เหมือนตัวไหลนะครับ ก็คือเรากด shift ใช่ไหม คือตัวเราจะวิ่งเหมือนมันวิ่งไวอะเออ
ไอ้เหี้ย
เหมือนตัวมันไหลอะ
แฟดอะไอ้เหี้ยเอ้ย
อันนี้ก็ slide delay no delay ก็คือสไลด์ได้เรื่อยๆนะครับ
ไม่มี
เนี่ยประมาณนี้นะครับ
กด คลิปเทสรัวๆไอ้เหี้ย ไอ้พวกนี้มันสามารถเล่นเนียนได้นะเว้ยใครที่อยากเล่นเนียน อันนี้เกี่ยวกับรถเว้ย
อันนี้เสื้อเกี่ยวรถครับอ่ะ อันนี้
เสกรถ
ถ้าเซิร์ฟไหนกันมันก็จะเสกไม่ขึ้นใช่ปะ อ่ะก็ปิด
เหมือนเซิร์ฟเพียเนี่ย
แม่งกันนะครับเซิร์ฟนี้นะ อันนี้คือเราจะเห็นคนเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยน ป้ายทะเบียนนะ
เอียง
นี่นะครับ
ก็
ประมาณนี้นะครับ
ล็อก ชิปกูได้เยอะ
โอ้กูตายเหี้ย
เยอะ อย่างแรงเลย
ฟังก์ชันคร่าวๆประมาณนี้นะครับลองไป เล่นกันดูนะครับผม เต็มไปหมดเลยนะครับ
มีทูคาด้วยมีวาร์ปด้วยนะเว้ย
มี
มีค่าด้วยเออนั่นน่ะ
ก็
เราไปฆ่าคนเดียวสเปกเตอร์เราไปฆ่ามันดิ
เอ่อ
สเปกเตอร์อันบนอ่ะแล้วก็กด Q player
อ่ะตายนะ
เออนี่มันก็จะตายแล้วก็อีกคนนึงอีกคนนึง เอาอีกคนนึงแล้วก็
เดี๋ยว กูสุดแน่แหละเพื่อนกูรีวิวอันนี้ basic ก่อน
โอเค
เออก็ประมาณนี้นะครับลองไปเล่นกันดูนะครับเป็น internal นะไม่ใช่ external นะ อันนี้ผมย้ำนะครับเป็น internal นะครับ
QR ได้ไหม
QR ได้ครับผม
ข้างล่างอ่ะเห็นไหม
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเพิ่งเรียนรีบบอกเดี๋ยวกูไปหาที่คนเยอะๆกันเลย อ่ะ
ก็วง
มาเดี๋ยวผมแบบไปเรียนเต็มบบให้ทุกคนดูดีกว่า
เออนี่แหละอันนี้แหละใช่ เลยตรงจัดอ่ะ นี่ แต่มันไม่ตาย
อ่ะโอเคนะครับคือตอนนี้ ผม แบบอ่ะเสร็จแล้วเลือกกูเลือกเสร็จแล้ว
ก็จะได้แบบนี้เลย
อ่ะ
นี่เลยนะ
มาเลื่อนแบบนี้ได้เลย ก็เต็มระบบเลย
เออแบบนี้ แต่ถ้าเซิร์ฟไหนแม่งปรับ damage ใน config แบบแรงๆก็ทีเดียวตายนะ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งปรับแบบโหกว่าจะตายนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยมึงลากลงได้ดิมึงเล่นไม่ได้นะไม่ได้นะเพราะเราเป็นแบบ
ไอ้สัตว์มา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 พี่มา ไอ้คอมกูกลางเลยอะไร
ปากเหม็นที่ผ่ายเลยแปรงฟันบ้างปะเนี่ย
เอาดีครับพี่ปากเหม็นจัง
ผม เมื่อวานดูดปากกับใครไม่รู้มาเขาบอกหอมนะครับ
โอ้ปากมึงเหม็นอย่างไว้สัตว์
เปิด EP ได้ดิจะได้ดูชื่อง่ายอะ
มันได้ยินกูกันเปล่า
เขาบอกว่าหัวเขียวน่ารักนะ
พี่ชมเตงอ่ะ
แล้วเว้ยใครตาถึงอ่ะ
ไปได้พี่
แล้วดูดิ
ผมป้า
เห็นหน้าเหมือนสล็อตเลยอะ
สล็อตพ่อมึงอะ
เยอะชีวิต
ไอ้เยอะ แก๊งเขียว อ่ะ
ควยเฮียดำห้องตายเหรอ
อ่า ไอ้เม่ง
เหม่งพ่อมึงไอ้สัตว์ เอากูว่ามึงเอากูปะ
เธอเม่งเธอขอโทษ
มึงเอากูไหมมึงเอากูไหม
ไม่เอาไม่เม่ง
เหม่งพ่อมึงอะ
ในกระเป๋านายมีจีวรป่ะเพื่อน
ไม่เอางี้มึงจะเอาจีวรไปเผาศพใครวะ
ก็ถามเผื่อเพื่อนมีอยากรู้
เผาศพ
ไม่มีจะได้ไงทอดไปให้ทอดผ้าไตรเนี่ย
ไป
เออนี่ไง
เฮียร้อนเดี๋ยวกูตบเทียนแตกเลย
คุยอะไรสัตว์ลูกกะหรี่อะไรมึง
กะหรี่เลยเหรอ
ลูกกะหรี่อะไรเกิดมาดิเกิดมาดิ
รอเลย
เกิดมา
กะหรี่กะหรี่
ฮัลโหลเมื่อไรจะเกิดเนี่ยฮะ
เออล้อเล่นนะเนี่ย
โอ้ยกูล้อเล่นตั้งนานเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้โร
โอ้เกิดมา
ไอ้โร
ให้ช่วยไหม
กู
จะเกิดยังไงไอ้โร
เออก็เรื่องของมึงอะไม่ชุบหรอก
เฮียเฮียร้อนกูจับแดกไข่นกกระทานี่
ไข่นกกระทาพ่อมึงไงเอ๋ยไอ้สัตว์
มึงบอกดิให้ช่วยไหมให้ช่วยไหม
เอางี้ขอเรียกหีแม่มึงทีหนึ่งเดียวอีกเลย
นี่สลับกันได้ไหมอย่าโดดแรงนะ
อะไรนะ
อย่าโดดแรงนะเดี๋ยวมันจะม่วงเอาอ่ะ
หีเธอเปรี้ยวอ่ะ
เขียวแล้วอ่ะ
หีเธอเปรี้ยวอ่ะไม่เอาหรอก
อุ้ยมาชิมมาตอนไหนเนี่ยรู้ได้ไงว่า
พี่กด stop match แล้วก็สร้างใหม่ก็ได้พี่
กด stop
มันกดเกิดไม่ได้
พี่ครับพี่ครับกด stop แล้วทั้งใหม่เลยครับพี่อยากเล่นแล้วพี่
โอเคค่ะ
โอเคครับโอเคครับแป๊บนึงนะ
บอกไปเจอกันครับเปลี่ยนห้องเลย
เดี๋ยวรอนะแบบเขาไปเล่นด้วยนะ คุยชั้นต่ำเลยอะ เต็งแม่งไงอ้วน
ก็ Admin ตอนนี้น่าจะนอนนะครับไอ้เหี้ยใน ticket ก็อ่านบ้างนะครับ
ฮัลโหลเธอ ฮัลโหลเธอเป็นคู่แฝดเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ตอบโอ้โห ใช่ครับ
เธอพูดว่าอะไรนะ
ใช่ครับเธอ
เอาเดี๋ยวดิ นี่ไงใช่ครับผม
ครับพ่อมึงอะ
ปีนเกลียวเหรอ
แม่งไม่มีเฮียกูทำเลยนะ
มึงปีนเกลียวอ่ะ
เออแม่งมีแต่พวกปีนเกลียวไอ้
นี่
มึงบอกเลยดิ
92089ฮะ อีอะไรอะไรวะเออกูงงกับตัวเองเหมือนกัน
กินโลน
โลนพ่วง
โลนพ่อไงสัส
โอ้โหมีสองคนเนี่ย
เฮ้ยมึงกลัวเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเอา
ไอ้โลนมึงอยู่กูที
โลนโลนเฮ้ยเหี้ยแม่งเพื่อนกูเลย
โลนไอ้สัตว์
แล้วมึงเป็นควยอะไรสัตว์โลนฮะเป็นควยอะไรโลน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกกูมาด้วยกันเฮ้ย
ไหลสัตว์
อะไรเป็นที่อะไร
ด่า
โอ้ โอ้
แม่งเลย
กูต้องกลัวแบะเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยโลนเหี้ยอะไรอ่ะ
ควย
เหี้ยหัวก็ไม่มีผมไอ้สัตว์
เสือกเหี้ยอะไร
คิวแม่งเลย
ควยอะไรสัตว์ควยอะไรควยอะไรเป็นควยอะไร
ก็
ต้องเป็นควยอะไรกูโลนต้องเป็นควยอะไรเอากูถามเนี่ยให้ตอบกูดิ
มึงวัดกับกูป้ามึงวัดกับกู
มาดิมามามาวัดดิ
ลูกหลี่เหี้ย
มาดิมึงจะวัดอะไรมึงจะวัดอะไร
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยเอางี้เกิดมาก่อนมาไอ้สัตว์เกิดมาก่อนมาคุยกะโหลกจัดไอ้เหี้ย
กะโหลกจัดกล้าพูดเนาะ
อะไรอ่ะเมื่อกี้จะวัดอะไรยังไม่พูดไอ้คุย
ไม่พูดเลยไอ้เหี้ย กูกลับมาแล้ว กูกลับมาแล้ว
ฝั่งขวามึงเห็นไหมแก๊งเขียวเอ้ยเห็นไหมแก๊งเขียวไปปั่นแม่งกันดิแก๊งเขียวฝั่งขวา
ไหนวะไอ้ skin
กินอ่ะสีเขียวอ่ะบอกว่าผมไม่โดนแล้วนะครับผม
ใจติดหัวรถไม่ได้นะตอนนี้แพนิคไปหมดแล้ว
เออเอารถทำไมอ่ะมึงไปตะโกนกลางวงเลย
ไอ้โรนเองใช่ไหม
เดี๋ยว
โรนเพื่อนเองใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ร้อน
มาอีกแล้ว
ไอ้ร้อนเมื่อกี้มันเนี่ย
โลนเลขคุณนะโลน
ว่าไงครับ
ไอ้คนละคนคนละคน
โอ้ยอะไรสัตว์
คนละคน
ไอ้เหี้ยหน้าหีแม่มึงไงลูกกะหรี่ไอ้
มัน
กะหรี่ควยเลยกูพูดกี่รอบแล้ว
โอ้มึงกะหรี่อ่ะมึงกะหรี่อ่ะ
มันเปิดเองอ๋อ
เดี๋ยวกลับมาหาใหม่เดี๋ยวกลับมาหาใหม่
เอาไปที่พี่พิกกี้ออกไปเลย
เดี๋ยวกลับมาหาใหม่
อะไรหรือเปล่าคะ
กันแล้ว
ป่าครับพี่ไม่เป็นไรครับ
อ้าวคนข้างหลังนี่
พี่โดนพี่ขอร้องพี่ขอร้องอย่า
ไม่มีใครแจ้งแบนมาแล้วนะ
พี่โดนพี่ขอร้องพี่ผมไหว้พี่ผมไหว้พี่ผมไหว้ขอร้องขอร้อง
จะแบนได้ไงอ่ะ
เออเรามีปลดแบนอ่ะ
เออจะแบนได้ไงเรามีปลดแบน
แม่งของจริงวะ
ก็อย่าลืมนะอย่าลืมพิกกี้สโตร์น้อง
โอเคพี่
เดี๋ยวไอ้เม่งเพื่อนรัก
ว่าไงเพื่อน
สุดยอดเพื่อน
เราไม่ทำนายหรอกนะ
ทักทายไม่ได้เลยแม่ง
เพื่อนอย่าลืมนะเพื่อนพิกกี้สโตร์เพื่อน
เมื่อไหร่จะเลิกเลือนเนี่ย
ขอร้องดิขอร้อง
ขอร้องเลยขอร้องเดี๋ยวเลิกเลย ไอ้ที่นี่เล่นลิ้นไอ้สัตว์
ป่าหน้าหนึ่งคนตายหมดอ่ะ
ขอร้องพี่ขอร้องพี่ร้อง
ไปไหนเดี๋ยว
เออมึงออกที่นี่ก่อน ไปออกจากที่นี่ก่อนเขาระแวงมึงแล้ว
ตรงนี้ได้ไหมล่ะ
เราจะเป็นทานอสนะครับดีทีเดียวก็ตายอุ้ยไม่ตายอ่ะ
สนามบอลเวอร์หนึ่ง
แค่10 คน
อย่าต่อยกูหาพ่อมึง ตีหาแม่มึงไอ้สัส ตีหาแม่มึงไอ้เหี้ย
สัตว์ ดูแรงด้วยไอ้สัตว์วันเดียวกูขึ้น
โปรบ้านนอกไอ้ควาย
โปรฟรีพ่อมึงทำได้เปล่าไอ้สัส
โอฟรีเฉยไอ้เหี้ย
โหลครับพอดีจะมาเข้าแกงครับ พี่ครับจะมาเข้าแกงครับ
เดี๋ยวไปให้มันเข้าพี่ไอ้เหี้ยนี่เลื้อน
เหลือนเชี่ยอะไรสัส เหลือนเชี่ยอะไรมึง
กูจำเลขมึงได้ครับ
พี่ครับต้องไหนเทเข้าแกงครับพี่
นี่ไง ก็จบไปเหี้ย
โปรทำไมถามพ่อมึงดู Admin
โอ้
เอ้ยเดี๋ยวเปิดมาเล่นใหม่เด้อ
เออแล้วเจอกันคลิปหน้าเว้ย
เออแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ฝากด้วยนะครับตัวนี้150 บาทนะถูกกว่าต้นร้าน50อ่ะ เอาไว้เจอกันนะครับพิกกี้สโตร์นะครับผมโอเคครับผม